หมันไส้คาจิเป็นการส่วนตัวเอาไปก่อนเอาไปก่อนไอ้นี่อีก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  เอาไปดิ มาอีกคนนึงเหรอนี่ก็คาจิว่ะ คาจิต้องโดนแล้วมาดิวะเฮ้ย มาดิมาดิเร็ว โอ้ยมันจะล็อกขาอะไรนานขนาดนี้ นี่ไงเรามียันแม่เรามียันแม่ครับปุ๊ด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 เสร็จป่ะลวง โอ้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  <laughs> เอาดิก็มาดิ เราเข้าหน้าเกมกันดีกว่าครับผม ขอบคุณสำหรับน้องฟ้าลสไทม์นะครับผมที่เปิดก่อนได้เปรียบว้าผมอยากให้เทสมี skin นี้จังเลยมาจีจ้ามาจีจ้า พูดพูดพูดไปครับ จะเอาอุ้ยเข้าไม่ถึงว้าวใจร้อนใจร้อน อุ้ย อ๋อโลกิฝั่ง โลกิเอ้ยไม่ใช่โลกิดิทาจิฝั่งเรา ไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับมาเลยครับมาเลยครับโจครับพูดพูดพูดโอ้โห นะ คือตาตะกี้อ่ะ <laughs> เราโดนไอ้คาจิแน่ๆเลยว่ะนี่ไงนี่ไงลอยมาพุดปัดพุดปัดเลยว่ะโอ้ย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  ตึงตั้งแต่เกมแรก <laughs> ตึงเปรี้ย แต่ว่าเฮ้ยเกม2มีคนมาแบกม่อนแล้วนะ นี่แหละเอาเลขาแคนมาแบกม่อนนี่แหละ แอร์ช่วยม่อนด้วยแอร์ อย่าให้ใครมาทำลายม่อนนะโอ้โหไอ้คาจิเดี๋ยวนะอีกแล้วอีกแล้ว เวลาเราเจอคาจิทีไรเราก็จะหัวร้อนทุกทีเลยว่ะ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้อยากหัวร้อนขนาดนั้นนะนี่ไงดูดิดูมันย้อนดิ มันต้องโดนปะวะ <laughs> ไอ้คาจิเนี่ยต้องโดนปะวะเอาไปก่อน จัดไปครับ นี่ไงเรามียันแม่เรามียันแม่ครับปุ๊ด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 เสร็จป่ะลวง โอ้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  <laughs> เอาดิก็มาดิเฮ้ยไม่ให้อันนี้หายตัวเราทำอะไรไม่ได้นะ ว้าว ว้าวโอ้โห come on come on ไกลเฮ้ยปืนเรา600ว่ะอู้อู้ เฮ้ยแฮตเตตัสครับ หมดยัง เอาหมดแล้วก็ต้องเสร็จดีครับผมยานแม่ลงมาเซลเตอร์นะยานแม่ผมอ่ะเรียบร้อยลิฟวิ่งดีเจนครับ โอ้โห มันมาแล้วมันมาแล้วฮิวก่อนฮิว เอ้ยมาดิก็มาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติด โอ้โอ้โอ้ข้างหลังด้วยเหรอไม่ใช่โอ้โหเนี่ยไอ้เจ้า600เว้ยโดนมันโยนตังเลยอ่ะ คาจิ แฮ่ เอานี่นี่นี่ ไลโอไลโอแอร์อยู่ไหนแอร์ come on come on มายังปุ๊ก อุ้ยอ๋อ โอ้ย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 ปุดไปครับ เฮ้ยทำไมมันยิงไม่เข้าอ่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้ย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  ไลโอ ปุด เฮ้ยนี่คือเจาะต้านทานจริงไหมเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่แหละโอ้โหแล้วดูสองชั้นเลยนะทั้งโล่เหลืองทั้งโล่แดง มาดิมาดิ ว้าเฮ้ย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 ดักครับปึ๊ด เฮ้ยยิงหน่อยสิแอร์ม่อนจะได้แรงๆเจาะโล่ครับ ว้าว ไม่พอจริงเหรอวะเนี่ยโอ้โห ลงไม่ทัน อย่างนี้นะ อะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ สเตท เรามัน camper never die มามามา โอ้โหหลบอยู่หลังเนินอีก โผล่มาโผล่มา come on โอ้โอโอ้โอโอ้โอ เซตดิเซตโอ้โหโล่เยอะเอจิตเพียบ พรามไซครับแต่ว่ามีพรามไซที่ไม่สามารถเป็น quantum radar ได้นะ โอ้ย จัดดิจัดไปอีก จัดไปอีก จัดไปอีกเฮ้ย assist ก็ยังไม่ได้ เฮ้ยนี่ขนาดลิงเพื่อนไว้เนอะทำไมยิงไม่ค่อยเข้าอ๋อ damage มันหายไปเยอะเลยนะใช่ปะ จบเลยอะไรวะเนี่ย คือ แทบไม่ได้ยิงเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราไปดู damage มันสิแป๊บหนึ่งกันเพื่อนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนไอ้นูโอก่อนใช่ไลโอเออนูโอถูกแล้ว นี่ไงแต่เราอาศัยหลอย <laughs> ขอบคุณครับแอร์เดี๋ยวเราไปดูก่อน เจ็บปวดเลยอะ <laughs> โอ้ยลงเร็วด้วยอันนี้คือเกมสุดท้ายนะครับผม โอเคลุยครับ ล็อกไว้ฮะ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ มีใครหย่อนไหมมีใครหย่อนอุ้ยโอ้เทสเหรอ ได้จ้าได้เสียเซได้เสียเซ วาบ โบะอุ้ยไม่เข้า อ๋อก็ระยะเว้ย นั่นไงเกินอีกแล้วทำไมมันเร็วจังวะ เรียบร้อยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาจิด้วยคาจิด้วยสวยแล้ว3 2 1ครับ1ครับล็อกไว้ครับ ฟาบ เฮ้ยเฟสชิป บ้าบอที่สุด นั่นไงนั่นไง เฮ้ยเข้าระยะเราดิเซฟป้าบเพื่อนเราไปหมดเลย โหแต่ละคนอะไรวันนี้ <laughs> วันนี้เนี่ยวันนี้มันคืออะไรวันนี้ มันใช้โมดูลกระโดดได้สูงขนาดนั้นเลยเหรอ ว้าว มาลองดูเฮชิครับ เอาเสาก่อนแล้วกันนะ โดนความหนาวไป2 วัน ผมก็ต้องการความหนาวอยู่เหมือนกัน <laughs> ว้าว ว้าว โดดบ้างดิ <laughs> เราก็มีกระโดดด้วย โอ้โห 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 คาจีอ่ะ นั่นไง นั่นเสร็จเลย จบเลยอ่ะ แล้วเราจะต้องไงดีวะเนี่ย เกิน ขอบคุณครับผม ไปเราอ้อมเอาเสาฝั่งนู้นดีกว่าว่ะโอมปะโอมปะ เอาไปก่อนเลยนั่นแหละ perfect ครับเอายานแม่ลงมาเราหายตัวได้พอหายตัวแล้วจรวดคาจิไม่สามารถเห็นเราได้นะ เราต้องจัดการให้ได้ก่อนนะว่ะ มันไส้คาจิเป็นการส่วนตัวเอาไปก่อนเอาไปก่อนไอ้นี่อีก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  เอาไปดิ มาไอ้คนนึงเหรอนี่ก็คาจิว่ะ คาจิต้องโดนแล้วมาดิวะเฮ้ย มาดิมาดิเร็ว โอ้ยมันจะล็อกขาอะไรนานขนาดนี้ คิวคาจิได้3ตัวมอนก็สบายใจ หงุดหงิดเลยปะโถ อุ้ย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  หย่อนไหมครับเอ้ยมันติดว่ะอ้วนตัวมันสูง งั้นนะ ป่าเฮ้ยเป็นของใครวะของเพื่อนเราใช่ไหม ไม่ใช่ของไอ้ศัตรูนะ นี่แฮสเตตัสครับ ว้าว เจอเบอร์ซาเลียครับ เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย นี่ไงนี่ไงปืนเราไกลซะอย่างได้เปรียบเว้ย มา จัดไปจัดไปครับ เฮ้ยโดนล็อกโอ้โห Piercer โอเคครับฟ้า bye bye ครับขอบคุณสำหรับ donate ด้วยนะ love love เลยนี่กิ้วไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง เฮ้ย โอ้โห แรงเวอร์ ไว้ตัวนี้มันสะสมไอ้นั่นได้แน่ๆเลยอะ สะสม ไอ้ nuclear amp มันก็เลยโคตรแรง เราจะต้อง เอาตัวอื่นอีกอะ ไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลย โอเคครับผมหายตัวมาแล้ว แพ้ status เหมือนกันครับ โอ้ยโอ้ยถอยก่อนอยู่ยิ่งใกล้ยิ่งอันตรายนะตัวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเราหมดว่ะเราหมดว่ะ โอเครอ skill แป๊บนึงครับ มาแล้วมาแล้วไปไปไปหู ยากไอ้น้องไอ้น้องโดนดิเฮ้ย reflect ครับ เราพักไว้ก่อนนะ reflect หมดเราก็ต้องจัดต่อไปครับ โว้โว้ ยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ มาแล้วมาแล้ว2 1ครับ หุยหุยหุย อืดเหรออืดเหรออืดเหรอ เอาให้ฟันเอาให้ล่วงไม่ล่วงแล้วว่ะ โอเคครับเราไปจัดการ Pathfinder ก่อนเฮ้ยนี่คนนึง โอ้ยออกมาเอาดิเอาดิโอ้ยเอาบอมไม่สบายตัวร้อนตาลายพักผ่อนสิลูก <laughs> เอาเสาก่อนครับโอเคพวกเราเสาอยู่นะ หมดยาง reflect หมดแล้วดิ เสร็จครับผมโอเคเฮ้ยเอาเสาก่อนเพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวม่อนเอาเสาเองก็ได้ โอเคนะโอเคนะเสาเสาเสา beacon first beacon first โอเคคาจิเอาเสา คาจิเอาเสาเจ๋งมากครับ สวยไปเหลือคนเดียวเนี่ย มาลุยลุยลุยครับลุยครับ เรียบร้อยวู้นี่ใช้ปืนกลด้วยนะ <laughs> สู้ๆครับผมนี่ตอนนี้ก็นะเกมสุดท้ายแล้วนะ มันต้องชนะดิวะ สุดยอด ปรบมือ <laughs> โอ้โห ยังตึงอ่ะ สุดเกินสุดเกิน ว้าว สุดยอดครับโอมโอ้โหดีนะเนี่ย สุดยอดโอเคครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย